ครับก็สวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับที่สิบเอ็ดนะครับผมมีนาคมสองห้าหกสี่นะครับ <laughs> วันนี้ก็จะมา ให้ดูรากนะครับรากที่คนถามหามาเยอะนะครับไอ้รากแบบนี้นะครับ ผมก็ทำของผมนะครับไม่คิดว่าจะมีคนชอบเหมือนผมนะฮะเยอะเหมือนกันนะครับไลน์เข้ามาถามว่าขายไหมขายไหมครับ ที่จริงผมก็ ไม่ขายนะครับเพราะว่า ต้นไม้ เป็นต้นฮอลแลนด์ต้นนี้นะครับเป็นต้นที่ผมทำมานานแล้วนะครับทำมานานแล้วนะครับแล้วก็ มันรักนะครับฮะมันอยู่ด้วยกันมานานก็เป็นความรักนะครับที่ทำที่ทำมันมานะครับ วันนี้ก็เลยจะมาสอนนะครับไม่ต้องซื้อหรอกนะครับทำเอานะครับมันจะได้เกิดมันจะเกิดความภูมิใจนะครับประเมินค่าไม่ได้นะครับแต่มีความหมายทางจิตใจนะฮะ เราทำเอาพอเราวันหนึ่งเราทำเสร็จนะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะมีคุณค่ามากนะครับซื้อขายกันน่ะเราแทบจะไม่อยากขายเลยนะครับถ้าเราทำได้นะครับ มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับแต่ที่จริงอะทุกวันนี้ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ สองสาม ปีก็น่าจะโตแล้วนะครับแต่ของผมเนี่ยเลี้ยงแบบ อะไรนะแต่ก่อนนะสมัยก่อนเลี้ยงไม่ได้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ แต่ผมก็ไม่อยากจะใส่หรอกครับเพราะว่า อัดปุ๋ยมากไปไม้มันก็ ไม้มันโตเร็วนะครับแต่แต่ว่ามันค่อนข้างจะไม่ไม่ค่อยอะไรนะ ไม่ค่อยทนไม่ค่อยทนแดดนะครับเพราะว่าแดดดาดฟ้านะครับผมนะ ยกเว้นไม้สีนะครับผมก็จะใส่ปุ๋ยหน่อยนะครับใส่เป็นแบบบางครั้งเร่งใบอย่างเงี้ยนะครับ นะแบบเนี้ย นะใส่ปุ๋ยเร่งใบหน่อยนะครับเพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดว่าใบมันไม่เขียวนะครับเราก็ขายไม่ได้นะฮะ ใบมันไม่เขียวแล้วก็ยอดไม่สมบูรณ์นะครับ เนี่ยแบบเนี้ยผมก็ต้องใส่ปุ๋ยหน่อยนะครับเนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหมครับว่า ต้นไม้ผมใบมันจะเขียวนะครับใบเขียวดีนะครับแต่แบบนี้ผมก็ใส่แค่ใบก้ามปูแล้วก็ ปุ๋ยออสโมโคสรองพื้นนะครับก็ปล่อยเขากินไปเขาต้นโตแล้วนะครับ นะ อ่ะเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีทำนะครับ ทำไม่ยากนะครับทำไม่ยากทำไม่ยากจริงๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ่านะครับสมมุติว่านะครับอันนี้ผมตัดตัดยอดมันทิ้งนะครับอ่าต้นฮอลแลนด์นะครับผม อ่าสมมุติว่าท่านมีต้นฮอลแลนด์อยู่หนึ่งต้นนะครับต้นเล็กๆนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะฮะดูส่วนทรงมันก่อนนะครับ ต้นฮอลแลนด์นะครับไอ้ที่ผมจะทำนี่คือต้นฮอลแลนด์นะครับ รากเขาจะ ยาวหน่อยนะครับรากก็จะยาวหน่อยนะครับแล้วก็จะทำเป็นทรงแบบเนี้ยนะครับ ส่วนมากผมก็ทำต้นฮอลแลนด์นะครับ ชวนชมพื้นบ้านๆเรานะครับ เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเรามีต้นหนึ่งต้นนะครับเราก็ต้องมาดูทรวดทรงก่อนนะครับ ว่าเราจะเอาสไตล์อย่างรากโยงๆเนี่ย เราจะเก็บไว้กี่รากดีนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับต้นนี้มันก็มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สามรากใช่ไหมครับ ถ้าผมจะเก็บไว้สามรากเลย ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่มันก็จะ มันก็จะสูงนะครับ นะฮะเนี่ย เก็บไว้อย่างเงี้ยดูเลยมันก็ได้นะครับแต่มันแต่รากมันยังไงอนาคตมันก็จะเป็นสาม สามขานะครับ ยาวๆลงไปนะครับ สามขายาวลงไปชอบแบบนั้นไหมถ้าชอบก็เอานะครับ ถ้าชอบเอาก็คือตัดนี่ตัดนี่ ตัดนี่นะครับแล้วก็โยงขึ้นมานะครับคือจุ่มไว้แค่ปลายรากนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดู นะครับข้างบนนี้เอาออกหมดเลยนะครับเนี่ย เนี่ยออกเลยนะครับ ออกเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ได้แล้วใช่ไหมฮะ อ่าเนี่ยแบบนี้ก็ได้แล้วถ้าจะไว้สามรากก็คือไว้สามรากเลยนะครับ จะเอา อย่างอย่างอย่างตัวเนี้ยนะครับ ถ้าจะไว้สามรากแบบนี้ ก็ก็ปล่อยได้เลยนะครับแต่ก็ต้องตัดรากให้เสมอกันนะครับเนี่ยรากมันไม่เสมอเราก็ต้องตัดให้เสมอ อ่าใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไว้แค่สองรากนะครับ สองรากแล้วก็ผมก็จะไว้ไว้แบบนี้ก็ต้องตัดตัดรากนี้ทิ้งนะครับ นะ เนี่ย แต่ที่จริงผมเนี่ยผมจะทำแบบนี้นะครับไอ้ต้นนี้นะครับ ผมจะทำแบบนี้นะครับเราก็จะตัดยอดนี้ทิ้งเลยนะครับ นี่นะครับ ให้เขาให้เขานอนอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็จะ เอายอดยอดยอดมาเสียบนะครับ เหมือนกับนกไหมฮะ เนี่ยนะครับจะทำทรงนี้นะครับ <coughs> แต่ถ้าใครทำรากโยงนะครับก็คือผมก็ก็แนะนำนะครับนี่ตั้งแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ ตั้งแบบนี้ครับอนาคตก็ยืดขึ้นเรื่อยๆนะครับเวลากบกบดินนะครับให้กลบ กลบแค่ตรงนี้นะครับ กลบแค่ตรงนี้นะครับแล้วข้างบนก็คือเอากาบมะพร้าวซับๆไว้นะครับ จะเห็นเห็นภาพไหมครับถ้าผมจะพูดเนี่ย หรือว่าต้องทำให้ดูครับเนี่ย <laughs> อืมบางครั้งก็เนาะผมก็เคยเคยเป็นเหมือนกันนะครับเคยแบบว่าฟังเขาแล้วผมก็ไม่อธิบายผมก็ฟังแล้วผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเออเดี๋ยวผมเดี๋ยวลองทำให้ดูเลยดีกว่านะฮะ เราตัดให้ตัดให้มาเท่ากันก่อนนะครับ นี่นะครับจะทำรากโยงใช่ไหมครับแบบนี้นะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยดีกว่านะครับ นะเผื่อจะไม่เข้าใจนะครับแล้วก็อธิบายเรื่องการปลูกด้วยนะครับ นะเนี่ยเรื่องการปลูกสำหรับคนได้ไม้ไปใหม่ๆนะครับ นะว่าปลูกกันยังไงนะครับก็ถามกันมาหลายคนนะครับเอ่อผมก็เดี๋ยวทำเป็นคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาอาจจะค้นหามาหาหาไม่เจอเนาะนะครับ อันนี้ก็คือ ผมก็ใส่ดินลงไปแล้วนะครับนี่นะครับไอ้ชั้นแรกนะครับชั้นแรกก็จะเนี่ยกากาบมะพร้าวนะครับ กาบมะพร้าวคือใส่ตรงไหนนะครับใส่ประมาณเนี้ยนะครับหนึ่งข้อนิ้วเนี่ยครับ วัดจากข้างล่างไปนะครับประมาณหนึ่งข้อนิ้วนะครับใส่กาบมะพร้าวลงไปนะครับ เสร็จปั๊บนะครับใส่กาบมะพร้าวลงไปใช่ไหมครับแล้วก็ตามด้วยดินปลูกนะครับ ดินปลูกสักสองข้อนิ้วนะครับประมาณ วัดจากกาบมะพร้าวขึ้นมาดินปลูกนะครับแล้วก็โรยด้วยออสโมโคสนะครับ เนี่ยออสโมโคสนะครับเนี่ย มันติเทคนะครับ ไม่ใช่ออสโมโคสนะครับ ถ้าออสโมโคสนี่จะเป็นสิบอันนี้ปุ๋ยละลายช้าสี่เดือนนะครับ มันติเทคนะครับ แต่ถ้าออสโมโคสนี่จะเป็นสิบสาม สิบสาม สิบสามนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ โรยลงไปเลยนะครับเสร็จปั๊บนะครับ อันนี้ก็ถือว่า ถือว่าบอกกันเลยนะครับอืม อ่านะครับเสร็จปั๊บนะครับท่านก็ต้องพยายามจัดรากแล้วครับ นะฮะจะจัดด้วยวิธีไหนนั่นก็แล้วแต่ความสามารถเลยนะครับ นะฮะแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าอยากให้มันโยงใช่ไหมครับ มันก็ต้องเริ่มจากเล็กๆแบบนี้นะครับแล้วอนาคตนะครับ อนาคตก็ต้องก็ต้องปรับเปลี่ยนกันอีกนะครับเนี่ย นะครับปึ๊บ กบไปก่อนครับมันยังเล็กครับ และอีกอย่างหนึ่ง นะฮะ อีกอย่างหนึ่งอนาคตเนี่ยเราก็ต้องตกแต่งอีกนะครับ นี่ นะครับ เนี่ยที่ผมบอกว่าเอา ที่ผมบอกว่าผมไม่อยากจะใส่รอยเพราะอย่างนี้ครับ เพราะว่า ผมต้องกบกาบมะพร้าวนะครับ เพื่อที่จะซับด้านข้างนะครับ ให้มัน ให้มันอยู่ตัวนะครับเวลารากเขาเดินนะครับรากเขาเดินเขาจะได้ อ่าแบบนี้นะครับ นี่ นี่ เวลารากเขาเดินเขาจะได้ไม่ไม่กระดุกกระดิกนะฮะ มันจะได้ไม่หักนะครับเขาจะรู้สึกมั่นคงแล้วก็จะโตเร็วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันโยกไปโยกมาได้นะนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ นี่ ก็ปลูกแบบนี้นะครับ นะอันนี้เดี๋ยวก็ตัด นะครับตัดออกก็ได้นะครับ ตัดออก เนี่ย อ่าแต่ผมไม่ตัดนะครับผมจะเอาไว้ทำ รากของผมนะครับ อันนี้ก็ได้รากแล้วนะครับรากโยงนะครับก็ทำทำไปเรื่อยๆนะครับก็พอโตขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ โตขึ้นมาอีกหน่อยเราก็ต้องยืดยืดไปอีกหน่อยนะครับยืด อืมเดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่ะเนี่ยแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นฮอลแลนด์นะฮะ ฮอลแลนด์เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยผมไม่มี พวกอาลากับเขาหรอกครับพวก อ่าอาลาหรือว่าไทโซโคพวกเนี้ยนะครับพวกยักษ์พวกอะไรผมไม่ค่อยมีนะฮะสมัยก่อนนะฮะ ทุกวันนี้ก็ไม่มีนะครับมีแต่ฮอลแลนด์ผสมยักษ์ญี่ปุ่นนะครับที่เป็นตอที่มาเสียบไม้สีนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็ต้องเริ่มยกขึ้นมานะครับ ถ้ามีรากแล้วก็ข้างบนเนี่ยเราจะเลาะออกนะครับ เพื่อที่จะให้ ให้รากข้างบนเขาแข็งแรงนะครับไอ้ให้รากข้างบนเขาใหญ่ใช่ไหมครับเราต้องเลาะเล็กๆออกนะครับแล้วก็ปล่อยไว้ข้างล่างนะครับ ให้รากแขนงเขากินข้างล่างนะครับแล้วก็ข้างบนนี่เขาจะได้ใหญ่นะเนี่ย อีกสักพักหนึ่งสักสี่เดือนนะครับผมก็ต้องยกขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ยกขึ้นมาอีกหน่อยนะครับสักสี่เดือนห้าเดือนนะครับผมยกขึ้นมานะครับมันก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะฮะ เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็ต้องใช้เวลานะครับ อ่า พอสี่เดือนห้าเดือนยกขึ้นมาหน่อยอันนี้อยู่ในกระถางใหญ่แล้วนะครับ แต่การที่เราจะยกนะครับเราต้องรอให้รากเขาชนก้นกระถางก่อนนะครับ ให้รากเขาชนก้นกระถางข้างล่างนะครับเนี่ย ข้างล่างก่อนนะครับเราถึงจะยกขึ้นมานะครับเพราะไม่งั้นมันจะ เสียเวลาเปล่าหนึ่งรากเขายังไม่เดินอ่ายังไม่แข็งแรงอะไรพอนะครับนะดูสังเกตที่รากเอานะครับรากเขาชนก้นกระถางแล้วนะครับ เราก็ยกขึ้นมาหรือว่าไม้หมดเริ่มจะหมดอาหารก็คือ อ่าสังเกตการเจริญเติบโตของเขาก็ได้ครับสังเกตที่ใบนะครับใบก็จะไม่สวยนะครับนะ เริ่มหมดอาหารแล้วรากชนก้นกระถางแล้วก็ยกขึ้นมาตัดแต่งใหม่นะครับเนี่ย แบบเล็กๆแบบนี้ก็ต้องตัดออกนะครับ ตอนแรกมันมี รากอยู่ แถวๆนี้ใช่ไหมครับผมก็เลาะออกนะครับเลาะออกแล้วก็ปล่อย ปล่อยข้างล่างไว้เลยให้เขากินนะครับ เนี่ยนะครับ ให้เขากินนะครับแต่รากเส้นไหนเราจะเก็บไว้เราก็เก็บนะครับ นี่ ครับอนาคตมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ยกขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็จะเป็น อย่างในรูปนะครับอย่างอย่างอย่างเนี้ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับสมมติว่าผมพอแค่นี้ใช่ไหมครับ ผมก็พอผมพอแค่นี้ใช่ไหม ผมพอแค่นี้ผมก็ข้างล่างผมไม่สนละนะครับผมก็ปล่อยไว้แค่นี้นะครับไอ้ตัวนู้นอ่ะผมยกขึ้นมาจน จนยาวใช่ไหมฮะเนี่ยต้นนู้นนะครับ ยกขึ้นมาจนจนมันยาวผมก็พอแล้วฮะผมก็พอข้างล่างก็ปล่อยแล้ว เพราะว่าถ้าเลี้ยงดีเกินนะครับมันก็ใหญ่เกินนะครับแล้วเวลาขนย้ายนะโอ้ลำบากนะ เนี่ยนะครับ คราวนี้เราก็จัดการข้างบนนะครับ เราก็จัดการตัดแต่งข้างบนนะครับให้ได้ทรงพุ่มนะครับ นะโอเคนะครับวันนี้ก็คลิปอาจจะยาวหน่อยครับแต่หวังว่าก็คงจะมีความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับจากช่อง Bakh Thong channel นะฮะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับผมสวัสดีครับ